ฮูฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่า Monkey eat a banana. Monkey eat a banana.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องภูผาจะพาเพื่อนๆมาเล่น เกมจับภาพ ตอนนี้เรามีสัตว์หลากหลายชนิดนะครับ เป็นรูปภาพ เดี๋ยวเราจะจับคว่ำลงนะ แล้วเราก็จะให้เพื่อนๆทายว่า แต่ละตัวเนี่ยคือสัตว์อะไรนะครับ เอาภูผาจับคว่ำลงครับ จับคว่ำเลย เพื่อนๆจะต้องไม่รู้แน่ๆว่ามันคืออะไรบ้าง นี่ โอเคภูผาปัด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 แบบนี้ปัดปัดโอ้ยหล่นหมดเลย พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วครับ เพื่อนๆทายกันนะ ว่าเป็นตัวไหน ทายตัวแรกเลยนะครับ
อันนี้ก่อนครับ
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน เพื่อนๆว่าตัวอะไรครับ
ตัวอะไรคะ
Zebra แต่แดนเจง ถูกต้อง เฮ้อ เฮ้อ เอาอยู่ดีๆตัวนี้ก็ดัง ตัวนี้ก็ดังดีใจด้วยเฉยเลย ถูกไปแล้ว1คะแนนนะคะ ตัวต่อไปครับเพื่อนๆเล่นตัวไหนครับ ตัวไหนครับ
ตัวดีครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่
ตัวนี้ทายว่าเป็น อะไรดีครับเพื่อนๆ
ไม่ต้องผมไม่ทาย
dog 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 ครับ dog ครับ แทน เย้
ยีราฟ
เอ โอโดนเคาะเลย เพื่อนๆโดนเคาะเลย ตัวต่อไปครับเพื่อนๆตัวอะไรครับ
อัน นี้หักคะแนนก็ต้องหัก
หักคะแนนโอเค
คะแนนก็
อันต่อไปเป็นอะไรดีครับ
ต่อไป
อันนี้ ทายว่าเป็นภูผาไม่รู้นะครับเพื่อนๆว่าตรงนี้มีเขียนอยู่หมามีจะ จริงๆหมามีรู้แล้วนะแต่ว่าหมามีแกล้งตอบผิดคอยดูนะ อันนี้เป็น แมลง ปู ตอบผิดเอ ตัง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 
อันนี้หักคะแนนก็ต้องหัก
หักคะแนนออกไป
หักคะแนนออกไปก็ต้องหักเลย
โอเค ตัวต่อไปตัวอะไรครับ ตัวนี้ ตัวนี้เหรอ นี่เราปิดชื่อไว้เราไม่ให้รู้หรอก Starfish ปลาดาว เย้ เฮ้ย เอาอีกแล้วครับ ไอ้นกมันร้องดีใจด้วยอีกแล้วครับ ตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะมาดูว่าเพื่อนๆจะทายถูกกันหรือเปล่านะครับ เยอะตัวนี้
อันนี้ยากแล้วนะ
อะไรนะครับ
อันนี้ยากแล้วนะ
ยากเลย ตัวนี้นะปิดไว้
ยาก
ห้ามบอก
ปิดไว้
ทายว่าเป็น ปลาครับปลาแน่ๆ ชะเดนช้างทายผิด
ทายพี
ทายผิดโดนอะไรครับ
โดนหัก
โดนอะไรครับทายผิดโดนอะไร
คะแนน
อ้าวลุยปัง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  เพื่อนๆที่บ้านตาปูดตาบวมแล้วนะเหมือนมีว่าเนี่ย <laughs> ทายผิดเยอะตาปูดตาบวมแล้วนะ โอ้โห เนี่ยเราเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นดาบพี่ทันจิโร่ดีไหมครับ
ได้
ไหนอุปกรณ์การตีของผู้ผา ดาบพี่ทันจิโร่อยู่ไหน เฮ้ยไม่ใช่
ดาบบี้เรนโกคูไทว่าไทจิโร่ใช้ปานเพลิงได้
อ๋อทันจิโร่ใช้ปราณเพลิงจากดาบพี่เรนโคคุได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
โอเคครับมาคำต่อไปตัวต่อไปครับตัวไหนครับ
แล้วว่าทำยังไงอ่ะ
ภูผาต้องถ้าเพื่อนๆทายผิดภูผาต้องทำงี้ ปานเพิงอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นการเล่นกันนะครับเด็กๆมา ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ตัวไหนตัวนี้เดาว่าเป็น คางคก เย
ไม่ใช่อันนี้กบ
้ เอ้าคางคกกับกบคนละอันกันเหรอครับ
ใช่ฮะ
โอ้โหมันคล้ายๆกันนะหยวนหยวนไม่ได้เหรอ
หักคะแนน
หยวนหยวนได้หักคะแนนเหรอ โดนอะไรครับทายผิดโดนอะไรครับ
หัก คะแนนตัวนี้1
ทายผิดโดนอะไรครับ
คะแนน
โอเค สรุปทายผิดแล้วจะเพื่อนเพื่อนทั้งหลายจะต้องโดน
ไฟ
ปานเพิงจากดาบพี่เลนโคคุปุ่ง เรียบร้อยเพื่อนๆสลบหมดแล้ว bye bye เดี๋ยววันหลังภูผามาเล่นให้ดูใหม่นะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องภูผาไว้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
โอเคไหมครับ bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ